ทำไมได้ยังไม่มาอีกเนี่ย มาไม่เคยจะตรงเวลาเลย
นั่นดิสายทุกรอบเลยอะ
นี่ วันหลังอ่ะพวกแกไม่ต้องไปรอมันแล้วนะเสียเวลานี่มันจะเลท2 ชั่วโมงเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
มาแล้วทุกคน
อุ้ย ตายยากจริง
ไปแล้วนะรอนานไหมแต่
นานมาก
นี่ก็นานเกิน
แล้วนี่แกไปไหนมาเนี่ยทำไมมาป่านนี้เนี่ย
นี่ แกอย่าบอกนะ ว่าที่แกช้านี่คือ แกมัวแต่ไปแต่งสวยอะ
เอ้าก็ใช่นะสิก็ผู้หญิงอะนะ แต่ ดูสภาพพวกแกสามคนนี้คือแบบ <laughs> ดูบ่าได้เลยอะ <laughs> โอ้ ทรงขนาดนี้ได้ไง คนเราอะมันต้องแบบสวยนะเคยได้ยินภาษานี้ปะไก่งามเพราะคน คนงามเพราะแต่ง
พวกเราเนี่ยไม่ต้องแต่งก็สวยอย่าง
จริงไม่เหมือนแก
<laughs> อีนี่ก็โบใหญ่ อีนี่ก็ไฮไลท์ส่วนอีนี่ก็โด
ไป
ไม่ ก็ดูสิใครๆเขาก็อยากสวยกันดูสภาพพวกแกบอกว่ามันหน้าอย่างเงี้ยไม่ไหวอะแกนี่ต้องอย่างงี้สวยอย่างงี้ค่ะเข้าใจปะ
พอเลิกพร่ำได้ละจะมาติวไหมเนี่ยหนังสืออ่ะ
ติวก็ได้
โอเคพวกเราเราจะติววิชาอะไรก่อนดีอะมันมีอยู่3วิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็กฎหมายแต่ภาษาไทยเนี่ยเราจะสอบ2 ชั่วโมง กฎหมายเนี่ยเราจะสอบ1 ชั่วโมงแต่คณิตเรื่องอะไรดีอะ
อะไรของแกเนี่ยได้
ก็ผมฉันนะสิมันฟูอะแกทำไมผมฉันยุ่งอย่างเงี้ย หน้ามาก็แตกอีกอ่ะ
ได้ ผมแกฟูแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการติวอะ
เอ้าความรู้มันก็ต้องคู่กับความสวยปะถ้ามีแค่ความรู้แล้วไม่มีความสวยมันจะไม่มีประโยชน์อะไรอะกา จริงไหมปัน
จริงจริงเฮ้ยต้องหวีหน่อย
ต้องหวีผม ต้องหวีผมนิดนึงไม่ได้ไม่ได้อุ้ยหน้าม้าแตก โอเคมันใจนิดนึง
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วจ้ะ
ต่อ
โอเคเราจะมาติววิชาคณิตศาสตร์กันก่อนสมการเนี่ยนะให้เราตั้งสมมติฐานสิ่งที่เราสงสัยก่อนเป็น x กับ y
ไม่ได้เลย
เป็นอะไรอีกอะได้
ก็ปากฉันซีดอะแกโอ้ยเล็บหลุดหมดเลยอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปากไม่ได้ไม่มีแรงเดินโอ้ ต้องทา
เราจะได้ติวกันเมื่อไหร่เนี่ย
อย่างนี้สิ perfect โอเคฉันมั่นใจแล้วแก
เสร็จหรือยัง จะได้ติวต่อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค สมการมันจะมีค่าตัวแปรที่สำคัญ x กับ y คือค่าที่เราสงสัยใช่ไหม ให้แบ่งฝั่งสองฝั่งก่อนนะ ถ้าสมมติว่าข้างหนึ่งมันมี 2x เท่ากับ y ใช่ปะให้เราแบ่งฝั่งข้างหนึ่งเป็น x ข้างหนึ่งเป็น y
ตายแล้วทำไมฉันลืมอย่างนี้เนี่ย
อะไรของแกอีกอะได้
ฉันลืมไปว่าฉันต้องกินน้ำอะแกไม่ได้ในหนึ่งวันเนี่ยฉันต้องกินน้ำวันละ2 ขวดนะแก ไม่งั้นผิวฉันอะเสียไปหมดเลยนะ ไม่ได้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  ปัน เขาขอน้ำหน่อยจี
ได้จี
น่ารักจังเลยไอ้เต้าโบใหญ่
รอแป๊บนะ
จ้า อุ้ยคนอะไรน่ารักอย่างนี้อ่ะอุ้ยทั้งโบใหญ่ทั้งหน้าบานนะแก
ฝากด้วยใจ เพื่อนนะ
ไป
ขอบคุณนะคนเราต้องสวยนิดนึง
กินน้ำจากกระอูดนี่แกเอาไปเก็บไว้ที่โหนกหรือไงฮะ
ก่อนที่แกจะว่าฉันอูดเนี่ยมาข้างก่อนไหม ว่ากู
กูเปล่ากูว่ามัน
ธรรมดาคนมันก็ต้องดื่มมันก็ต้องรักษาสุขภาพนิดนึงอะแก
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วจ้ะ
หวังว่าจะไม่มีเรื่องอะไรต่อนะ
แน่นอนจ้ะ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะมา ปันเนี่ยข้อนี้เราสงสัยว่ามันต้องแก้สมการยังไงอะ
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมมันจะเป็น 2x เท่ากับ
เออ
y ใช่ไหม การที่จะหาค่า x เนี่ย เราต้องย้ายตัวเลขที่เรามีไว้ก่อน ไปฝั่งตรงข้าม
อ่ะ
ซึ่งเลขฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องสมมุติเนาะ อันนี้เป็น 2อะไรอีกนะได้
แกพี่จอชวนฉันไปแดดแล้วกัน อุ๊ย ตกลงค่ะแล้วเจอกันนะคะ
โอ๊ยได้แต่เรานัดติวหนังสือกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่แกอย่าบอกนะ ว่าแกจะเทพวกเราแล้วไปเที่ยวกับพี่จ๊อบอะ
เออ ฉันเข้าใจนะว่าความรู้ก็สำคัญแต่ สำหรับฉันอะผู้ชายมันสำคัญกว่านะแก
โอ้ยได้เรานัดกันตั้งนานแล้วนะ อีกไม่กี่อาทิตย์อะก็จะสอบแล้วด้วยอะ
นี่ถ้ารอบนี้แกสอบตกอ่ะพวกฉันไม่ช่วยแกแน่
นัดกันไว้ตั้งนานสัปดาห์หน้าก็สอบแล้วด้วย
อืมโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
เข้าใจว่าอะไรอีกอะ
เข้าใจว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การติวหนังสือ แต่เป็นผู้ชาย ไม่ได้ผู้ชายคนนี้ทิ้งไม่ได้จริงอยู่นะว่าแบบการเรียนมันก็สำคัญนะ แต่ว่า เรียนใหม่ได้ ซ่อมได้ หลอกได้ สำหรับเส้นได้นะผู้ชายขาดไม่ ได้ อุ๊ยแต่ละพี่จ๊อบต้องรีบละ ฉันต้องไล่ก่อนนะแก แล้วเจอกันใหม่นะแกไปก่อนนะ บาย ฝากนิดนึงนะแก
นั่นไงเข้าใจมาก
แล้วนี่เรารอมันเพื่ออะไรวะเนี่ย
เสียเวลาจริง
ใจเย็นๆก่อนนะแก เรามาติวกันต่อไหม
ต่อไหม
ไปติวติวติว
แกจะได้มาส่งไปกันนะ